โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Jujutsu Kaisen นะครับ Phantom Parade อีกเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมาสอนรับตัวของโนบาระแบบฟรีๆนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ทุกคนนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะครับผมเนาะก่อนอื่นเลยเรามาดูกฎของอีเวนต์กันดีกว่านะครับ อีเวนต์นี้นะครับผมเป็นอีเวนต์การสุ่มกาชาบนหน้าเว็บนะครับผมเมื่อเข้าร่วมอีเวนต์เนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับตัวละคร SSR นะครับรวมถึงการ์ด SSR นะครับแล้วก็ลูกบาศก์เนี่ยที่เราจะเอาไว้สุ่มกาชาเนี่ยเรียกว่าเพชรแล้วกันนะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1,000 เพชรนะครับผมเนาะระยะเวลาอีเวนต์นะครับ 17 ตุลานะครับผมถึงวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับผมเนาะก็ยังมีเวลาอยู่นะเกมเปิดเนี่ยวันที่ 7 นะครับผมเราสามารถทำได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยโอ้โหเกมเปิดแล้วผมไม่มีตัวแบบคนอื่นเขาเลยอะนะครับก็สามารถมาทำกิจกรรมหน้าเว็บได้นะครับเป็นการใช้เมลไก่ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นเมลจริงนะเมลจริงที่เป็นเมลไก่เข้าใจไหมนะครับในการที่เราจะเอามาเล่นในอีเวนต์นี้นะครับผมเนาะ นะแล้วค่อยไปสุ่มกาชาในเกมอีกทีนึงนะครับมันก็จะมีเพชรแจกให้เราอยู่ในเกมแต่ว่าถ้าเรารีหาตรงนี้ได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ประหยัดมากๆนะ เพราะว่าเกมเนี่ยไม่สามารถรีได้แบบเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้เมลจริงนะครับที่เป็นเมลไก่ก็ได้นะ เมลไก่ก็คือเมลที่เราสมัครไว้นะครับสมัครแบบเพิ่งสมัครใหม่ไม่ได้ยืนยันเบอร์อะไรพวกนั้นนะครับผมก็คือเมลไก่นะครับผมเนาะ ระยะเวลารับรางวัลนะครับตั้งแต่การเปิดให้เล่นนะครับก็คือวันที่ 7 นะครับถึงวันที่ 20 นะครับก็ยังพอมีเวลาอยู่เนาะอย่างที่บอกไปนะครับ ระหว่างอีเวนต์นะครับผู้เล่นสามารถรับจำนวนกาชาได้นะครับทุกๆวันเนี่ยได้วันละ2ครั้งเองนะ แล้วก็การที่เราเล่นครั้งแรกเนี่ยเราจะได้สุ่มกาชาอีก10ครั้ง นะครับผมวันแรกเราได้ประมาณ13ครั้งนะครับที่ผมสุ่มเนาะ โอกาสรับก็คือแล้วแต่นะแล้วแต่ดวงเลยนะครับมาก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้นะครับการที่เราสุ่มกาชาตรงนี้นะเราก็จะต้องทำภารกิจรายวันตรงนี้นะครับแล้วก็กดแชร์ไปหรือว่ากดตามที่มันเขาบอกอะนะครับกดลูกศรตามไปนะครับแล้วก็กดย้อนกลับมาเราก็จะได้รับตัวกาชากดรับเราก็มาสุ่มกาชาตรงนี้ครับผมพอเราสุ่มเสร็จเนี่ยเราก็สามารถเอาตัวละครเนี่ยมาใส่ช่องตรงนี้นะครับหรือว่า การ์ดที่เราได้มาหรือว่าไอเทมที่เราได้มาก็คือเพชรนะครับ เอาให้ได้ดีที่สุดนะครับอย่างผมเนี่ยไม่ได้การ์ดก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยได้โดวาระมาก็โอเคแล้วนะเดี๋ยวก็ไปหาอาจารย์โกโจต่อนะครับผมถ้าได้ใบฟรีมาอีกนะครับก็สามารถได้รับตัวอีกอะไม่ต้องใช้เพชรสุ่มเลยอะ <laughs> เกินน่ะนะครับได้ตัวแบบตัวดีมาเลยอะนะครับแล้วก็ ผูกบัญชีให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วแล้วลืมตั้งรหัสหรือว่าไม่ได้ตั้งรหัสนะครับให้เรากด ล็อกเอาท์ออกหรือว่าล้างข้อมูลออกก่อนแล้วก็กดเข้ามาเว็บไซต์ใหม่เขาจะให้เราเนี่ย ใส่ ลงทะเบียนใหม่ใช่ไหมเราก็ไปกดแบบว่ามีรหัสแล้วเรากดลืมรหัสนะครับมันก็คือการเปลี่ยนรหัสนั่นเองนะกดลืมรหัสเดี๋ยวเขาก็จะแจ้งไปเตือนไปที่เมลของเรานะครับแล้วก็กด ยืนยันว่าเราจะ เปลี่ยนรหัสนะครับปุ๊บพอเรากดเสร็จปุ๊บเราก็เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์เราก็กดตกลงไปว่าเราได้รับเมลแล้วนะครับปุ๊บพองั้นเนี่ยเราก็จะสามารถรีเซ็ตรหัสได้นะครับผมสำหรับในส่วนของการที่เราเนี่ยจะเอาไปขายหรือว่าเราจะอยากจะเปลี่ยนรหัสเราจำรหัสไม่ได้ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมสำหรับในส่วนของการทำกิจกรรมหน้าเว็บนะแล้วก็มีการที่เราล็อกอินรายวันหน้าเว็บด้วยนะครับผมเนาะก็เลื่อนลงมาข้างล่างมันจะมีแถบๆอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการโหลดเกมการสุ่มกาชาหรือว่าการต่อยแบ็คแฟตนะครับผมเนาะก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับเราสามารถมาเลื่อนดูในหน้าเว็บได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมก็ยังพอมีเวลาอยู่ถึงวันที่ 20 เดือนนี้นะครับผมก็ยังเหลือเวลาอีกหลายวันนะแนะนำให้มาทำนะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ได้ทำยากนะแล้วก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้นนะครับผมทำมาแค่5 ID เองนะ <laughs> 5 ID เพิ่งได้นะครับ <laughs> เป็นไง ก็ถือว่ามันไม่ได้เยอะนะก็แค่5 ID เนาะแต่ว่าเราต้องมีเมลเยอะนะส่วนตัวผมก็มีหลายเมลอยู่แล้วนะครับผมเนาะก็ไม่ใช่ประเด็นตรงนั้นนะครับผมเนาะแต่ว่าถ้าใครแบบมีเมลน้อยก็สามารถไปสมัครได้นะครับในถ้าทำในคอมเนี่ยมันจะสมัครง่ายกว่านะครับในมือถือเนี่ยมันอาจจะติดปัญหาเรื่องของการที่เราจะต้องยืนยันเบอร์นะครับแต่ว่าในคอมเนี่ยนะครับส่วนมากนะครับก็จะ ทำได้ง่ายๆนะครับสำหรับการสมัครเมลใหม่เนาะแต่ว่ามันก็บางทีมันก็จะอาจจะมีการติดใส่เบอร์เหมือนกันแล้วก็เว้นช่วงหน่อยนะครับอาจจะพรุ่งนี้ค่อยมาสมัครใหม่ก็จะประมาณนั้นนะครับผมเนาะมันก็มีแนวทางอยู่นะแต่ว่าในส่วนของเมลเนี่ยมันอาจจะ ปุ๊บถ้าเราไม่ได้เอาไปล็อกอินเกมหรือว่าไม่ได้เอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยมันอาจจะแบบว่าแจ้งเตือนเราให้เราไปผูกเบอร์นะครับเพื่อที่จะยืนยันเมลว่าเรามีตัวตนจริงๆแต่ว่าถ้าคุณเอาไปล็อกอินเกมเล่นเกมเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ เบอร์นะครับผมเนาะโอเคก็เป็นในเรื่องของการที่เราจะสมัครเมลไก่แล้วกันนะครับก็รู้ๆกันอยู่เนาะสำหรับคนที่เคยสมัครเมลหรือว่าเคยแบบเล่นเกมมาหลายเกมแล้วนะครับผมเนาะสำหรับคนที่ทำไม่เป็นก็อาจจะยากสักหน่อยนะก็เน้นสมัครในมือถือเอาแล้วกันนะครับไม่ต้องผูกเบอร์นะให้เรากดข้ามไปเลยนะครับผมเนาะเพราะว่ามันเป็นเมลไก่เราไม่ได้เอาไปใช้งานจริงอยู่แล้วนะครับเราเอามาแค่สมัครเกมเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ